เออปิดเพลงเลย โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวผมคุณน้ำพริกนะครับแต่คลิปนี้ ป่าเลยหกโลหกโลรอยเก้าร็อกกี้ครับ ยังรถยังไม่เด็ดครับ ตึง ราคาก็ยังไม่ไหนจัดครับเพราะรถยังไม่เด็ด ตอนนี้อยู่ในช่วง ตำตรีอยู่ ตำอะไรที่ดำกับที่กันจนครับวันนี้ อ่า <coughs> ไปยังก็ได้ยังไม่ได้ตีรถพึ่งเก้ากับรถพึ่งเก้า เดี๋ยวไปเลยไหนว่าเกียงครับคันนี้เป็นเครื่องรอยเก้าห้าครับ รอยเก้าห้า อีซูซุ รอยเก้าห้าเร่งมากครับ หัวเกียงเหลี่ยมกันนี้ไม่ปลุกไม่ได้เลย หัวเกียงด้วย ฟิล์มไปลกติดไหมไหม เป็นเครื่องรอยเก้าห้านะครับรอยเก้าห้า <coughs> สเปรย์อยู่กลางครับรถสเปรย์ อีซุรอยเก้าห้านะครับ เดี๋ยวจากตั้งลมมันก็รู้แล้วว่ารอยเก้าห้า กระตีด้วย ดำก็โอเคครับแต่ว่าขั้วตายมันไม่ไก่ด้วยดำ เป็นยางเก้าครับยางเก้าโรย <coughs> วันนี้ไม่ได้ออกเต้นตีดิ กำลังอีได้ไปยางเนี่ยไปยางอยู่นี่ กว่าตายนี่โบระกิดกับ ไม่ไก่ช่วยตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่รับไหนจัดกับราคาไหน <coughs> ไอ้ ยางก็โอเค ยางใช้ได้นานเลยครับ ตั้งมันจะสองร้อยลิตรนะครับร้อยเก้าห้า เหลี่ยมนะครับเหลี่ยม ตัวนี้รายละเอียดยังไม่รู้เรื่องได้เลยครับยังไม่รู้เรื่องที่ใต้อะไรก่อน เพื่อใครสนใจโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียด ให้ทราบทางเบอร์โทรครับทุนหกสามทุนหกทุน ทุนสามแปดเก้าครับ ทุนหกสามทุนหกทุนทุนสามแปดเก้า ตอนนี้ผม ไม่ได้ตามรายละเอียดได้ดี แต่เปลี่ยนจนใส่สไปเลอร์หลังมากกว่า ตัวเก่งไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เด็ด ทำที่อยู่โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ รถเต็ดเลยนะวะก็ตู้มาแล้ว รถเต็ดแล้วก็ตู้มาแล้ว
ได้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 